มันเกิดอีหยังขึ้นเกี่ยวกับมาลัยวันปิดวงของน้องฮักแพง มื้อเช้าได้แต่ 270,000 กว่า ตกตอนแลงมาทะลุ 300,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว กราบทักทายสบายดี FC ทุกๆท่าน FC ทุกๆคนเนาะ มาพบมาพ้อกับข้อยเจบ่าวลาว คลิปนี้เป็นเรื่องราวข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับศิลปินของวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ นั่นก็คือน้องฮักแพง วรัญญาพรนั่นเองเนาะ มาพบมาพ้อกับข้อยในค่อยค่ำยามแลงมืดๆค่ำๆ เจบ่าวลาวหาก็กินข้าวกินน้ำสำเร็จเสร็จสิ้นหว่างกี้นี่เนาะ แล้วก็อาบน้ำอาบในหวังว่าสินอนแล้ว แต่ก็มาเห็นคลิปโตนี้มาโพสต์หว่างเมื่อ 2 ชั่วโมงก่อนหน้านี้ มันเกี่ยวกับศิลปินที่ข้อยกำลังติดตามอยู่ท่านผู้ชมเนาะ ถึงว่าศิลปินคนนี้อาจจะบ่โด่งบ่ดังเทียบเท่าใส่กับคนอื่น แต่น้องก็มีกระแสอยู่ตลอดเวลา กระแสดีมาแฮงอย่างต่อเนื่องท่านผู้ชม จนเฮ็ดให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่การเคลื่อนไหวของน้องกลายเป็นกระแส และมีคนไปจับตามองน้องทุกฝีก้าวท่านผู้ชม บ่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดอยู่ทางกลุ่มของมดคันไฟฮักแพงแบรนด์ ปัจจุบันนี้ก็มีคนมาสนับสนุนเป็นที่เรียบร้อย มื้อคืนนี้ไลฟ์สดจัดรายการไป มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เปลี่ยนแปลงและเฮ็ดให้บรรดา FC เฟนคลับเนาะ โอ้ ขออภัย และเฮ็ดให้ FC เฟนคลับนั่น ต่างก็ย้องยอและสรรเสริญ พากันเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังอกกำลังใจ และพากันได้มาลัยบ่แม่นน้อยๆเนาะ แต่ละคนท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็มื้อวานนี้จบไปแล้ว มื้อเช้านี้เจบ่าวลาวก็ไปเห็นโพสต์โพสต์หนึ่งซึ่งเกี่ยวกับอันน่ะมาลัยของตัวน้องฮักแพงนี่แหละ มื้อเช้านี้เขาโพสต์ว่ามีมาลัยของน้องฮักแพงเนี่ย ปัจจุบันนี้รวบรวมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เบ็ดเสร็จก็คือ 272,000 กว่าบาทนี่แหละ ถ้าจำบ่ผิดนะ แต่ผ่านไปเพียงแต่ 10 ชั่วโมงนะ ปัจจุบันนี้สดๆฮ้อนๆนี่คือมาลัยทะลุไปแล้ว 300,000 กว่าคะแนน มาลัยปิดวง แล้วจะปิดวงนี่ถืกวันที่เท่าใดเดือนใดท่านผู้ชม น่าจะเป็นเดือนหน้านี่บ่ น่าจะเป็นเดือน 5 นี่ เดือนพฤษภาแม่นบ่ เดือนพฤษภาแล้ววันที่เท่าใดยังบ่แน่ใจ แล้วถ้ามาสังรวมมันก็เกือบเป็นเดือนได้ ฉะนั้นเจบ่าวลาวมีความมั่นใจว่า อย่างน้อยๆ สุดบ่ได้ก็คือประมาณ 4 ถึง 5 แสนคะแนนแน่นอนมาลัย อย่าลืมว่าตัวนี้แม่นกลุ่มบ้านฮักหลังใหญ่ที่เขารวบรวมกันมา แล้วยังพ่อแม่ พ่อฮักแม่ฮักอีกคนอื่นที่เขายังบ่ทันได้เข้ามาในกลุ่มบ้านฮักเทื่อ เพราะฉะนั้นแล้วโอกาสมันจะ 500,000 แตกนี่ มันจะเป็นครั้งแรก จะเป็นครั้งประวัติศาสตร์ของน้องฮักแพงหรือบ่ ตั้งแต่เข้ามายืนอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาอยู่ฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรของบอสโจ นี่จะเป็นครั้งแรกหรือบ่ มาลัย 500,000 แตก ท่านผู้ชม ที่ผ่านมานี่มาลัย 200,000 300,000 น่าจะแตกหลายครั้งแล้ว แต่ว่าตามที่เจบ่าวลาวติดตามข่าวมานี่ 500,000 นี่ มาลัย 500,000 น้องฮักแพงคือยังบ่ทันได้แตกจักเทื่อแม่นบ่ หรือว่าแตกแล้วเนาะ คันถ้ากรณีว่าข้อมูลผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ ขอความกรุณาจาก FC น้องฮักแพงพากันส่งข่าวมา โอ้ ว่าเคยแตกแล้วเทื่อนึงมาลัย 500,000 ก็ว่าไป ส่งมาทางใต้คอมเมนต์ให้เจบ่าวลาวแน่ท่านผู้ชมเนาะ แล้วเรื่องราวข้อมูลข่าวสารเหล่านี้เจบ่าวลาวไปเอามาแต่ไส ก็คือโพสต์อยู่ในกลุ่มบ้านฮักของน้องฮักแพงนั่นเอง บางครั้งก็มีผู้นั้นโพสต์ผู้นี้โพสต์ แล้วก็ดึงแชร์กันเข้ามา และครั้งล่าสุดนี่มันก็มีความน่าเชื่อถืออยู่ท่านผู้ชม มาจากเพจของอดีตผู้จัดการมะเดี่ยวก็สิว่าไปเนาะท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นออกมาโพสต์ว่า ล่าสุดมาลัยปิดวงฮักแพง ทะลุยอดเกือบ 300,000 ปังมากลูกสาวว่าซั่น แสดงว่าทะลุยอดเกือบ 300,000 นี่ แสดงว่ายังน้อยเดียวสิฮอด 300,000 แล้วท่านผู้ชมเอ้ยเนาะ เพราะฉะนั้นแล้ว โอ้โห คือปังอีหลี ปังบ่หยุดฉุดบ่อยู่อีหลีนะน้องฮักแพงปัจจุบันนี้ เออเหอเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็ถือว่าสุดยอดหลาย สุดยอดหลาย แต่ข้อยคิดว่าน่ะ มันน่าจะบ่ต่ำกว่า 400,000 เนาะ ฮับไปเลย 400,000 สำหรับคนอื่นจะคิดแนวใดบ่ฮู้นะ แต่ตามการวิเคราะห์ ตามการติดตาม โตน้องฮักแพงเกือบว่าทุกฝีก้าว สำหรับโตเจบ่าวลาวนี่ มันมีโอกาสว่ามาลัยปิดฤดูกาลปีนี้ มันจะถล่มทลายและสร้างประวัติศาสตร์ เพราะหยัง เพราะอิงตามปัจจุบันนี้นะ กระแสของน้องมาดี แล้วก็มาแฮงอย่างต่อเนื่อง คันสิใช้คำว่ามาแฮงมันก็บ่ถืก มาดีอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้นว่ากระแสของน้องอาจจะบ่บูมบูมบูมขึ้นแบบนี้ บ่ คือขึ้นมาแบบลักษณะคือน้ำขึ้นนะ น้ำขึ้น เมือบ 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 ลักษณะแบบนี้นะ ถ้าขึ้นแบบนี้นี่มันจะขึ้นแบบยาวนาน มันจะบ่ขึ้นแบบโผงผางโผงผางแล้วก็หยุด เงียบกริบ บ่ มันขึ้น ขึ้น ขึ้น คือขึ้น มันจะขึ้นไปสู่จุดสูงสุด บ่มื้อใดก็มื้อหนึ่ง อาจจะไวๆ นี่แหละท่านผู้ชมเนาะ เพราะฉะนั้นแล้ว FC แฟนคลับ อย่าสู่เฮ็ดให้น้องฮักแพงหน้าแตก อย่าสู่เฮ็ดน้องฮักแพงต้องเสียเปรียบ เสียหน้าเสียตาให้กับผู้อื่น คันถ้ากรณีว่าพวกเฮาเจ้าข้อยอยากสร้างประวัติศาสตร์ครั้งนี้ร่วมกัน จงพากันรวบรวมเนาะ มีน้อยให้ตามน้อย มีหลายให้ตามหลาย พากันฮีบโอนไปสมทบ ผู้ละเล็กละน้อย ผู้ละ 50 20 บาท 30 บาท กันแล้วแต่ความสามารถ แล้วแต่สถานะของพวกเจ้ามี มาร่วมสร้างประวัติศาสตร์ครั้งนี้นำกัน ที่เอิ้นชื่อว่าเป็น FC ของน้องฮักแพง ถ้ากรณีว่ามาลัย 500,000 แตกนี่ ข้อยคิดว่าบันเทิงแน่นอน บอสโจนี่จะเอาออกข่าว อย่างน้อยๆก็สองสามคลิปพุ้นแหละท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่านอกจากอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้ว อยู่ในทั้งสองวงนี่มาลัย 500,000 นี่มีบ่ แต่ว่าถ้าเป็นศิลปินชายน่าจะมีเนาะ มาลัย 300,000 500,000 คือพระเอกเข้มก็คือว่าเคยได้มาลัย 500,000 บ่ ปิดฤดูกาลเนาะ แต่ว่านอกจากพระเอกเหล่านี้แล้วก็คือบ่เห็นผู้อื่นได้ ได้อยู่แสนหนึ่ง 200,000 น่าจะได้เนาะ แต่ว่าต่อไปนี่ ผู้ต่อไปนี่ข้อยคิดว่าน้องฮักแพง ปีนี้เอาจักว่า 500,000 ซะก่อน มาลัยปิดฤดูกาล แล้วปีหน้าตั้งเป้าไว้ มาลัยปิดฤดูกาลต้องเอามาลัยล้าน ท่านผู้ชม ทุกคนว่ามันเป็นไปได้บ่ อีหยังก็เป็นไปได้หมดอยู่ในวงการหมอลำ บ่ว่าวงการหมอลำ ทุกวงการมันมีความเป็นไปได้ มันมีความเป็นไปได้ที่จะแซงกัน บ่แม่นว่าคนนั้นโด่งดังอยู่แล้ว เฮาบ่สามารถแซงได้ มันสามารถแซงได้ มันสามารถแซงได้ ขนาดศิลปินหมอลำอายุรุ่น 30 40 ปี ดัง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 อยู่ บัดเด็กน้อยหมอลำก็แก๊กอายุ 16 17 ปีมาแทงขึ้นพรวดพรวด ก็ยังว่าดังแซงเขาได้ แล้วภาษาอีหยังวะ น้องฮักแพงสิบ่มีโอกาสแซงผู้อื่นขึ้นไปดังแซงหน้าผู้อื่น เพราะฉะนั้นแล้ว อย่าหลงระเริงในช่วงนี้ จงพากันฮักษามาตรฐานพัฒนาของตนเองให้มันดังเทื่อละน้อย บ่จำเป็นต้องเอาดังเปรี้ยงป้าง ดังเทื่อละน้อย เทื่อละน้อย เทื่อละน้อย เทื่อละก้าว เทื่อละก้าว อีกจักคราวหนึ่งเจ้าสิไปอยู่จุดท็อป จุดที่สูงสุด โดยที่เจ้าบ่ฮู้โตก็เป็นไปได้ ท่านผู้ชมเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็ขอฝากฝังไว้ส่ำนี้ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อจะบ่พลาดในคลิปต่อไป ที่สำคัญอย่ากดข้ามโฆษณา มีคำตำหนิติชม คำตักคำเตือน อยากบอกอยากเว้าแนวใดก็สามารถส่งมาใต้คอมเมนต์บอกเจบ่าวลาวได้เนาะ คลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้แหละ สบายดี